หันลงหันขึ้น
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่เจี๊ยบมาลงทงลงทามาดำให้ดำหน้าจ้าพี่น้องดำหน้าซอยแม่ป่าเนาะ
บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องบ่แดดปานใด
แม่เจี๊ยบเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องอยู่จ้า มื้อนี้บ่แดดปานใดจ้าพี่น้อง มาชมบรรยากาศกันเลยนะจ้า ไหหน้าก็มีแต่ไหใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพี่น้องเขาก็หลายอยู่ดอกจ้าดำหลายคนเนาะ
พี่น้องมัดกะ มันบานแม่เจี๊ยบมันจะเป็นประมาณนี้ มัดแบบนี้อุ้มพอดี เพิ่นก็สิตั้งเรียงกันไว้เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาไปเบิ่งใกล้ๆ
ตายย่างดีไปทางนาบ่
ฟันออกแค่เป็นหยังไง
ฟันออกลง
ฟังนั่นแล้วมันเป็นอะไร
มันงามต้นมะพริกนะ
ได้ฟันบ่ได้
โอ้ยไปจักว่าไว้ให้วัวพวกน้องอยู่โฮมลำหน้าเกี่ยวเขานี่ล่ะ
หน้าดำดีเด้มันหน้าดำบ่ดีหน้าดำดีอยู่
สอนหมดขั้นนะสิบเข่าสู้กระเป๋าไผ่แดงๆ
ของลูกนี่ละของลูก แล้วลูกจะเอาไปพุ่นละบัดนี้
อาทีดีด้วยล่ะหมดขั้นเขาหมด
มันมีขนมในหันมันก็เลยไป
หมดขั้นหลายหลายหน้าทง หมดขั้นก็แม่งอัน
มีหมด
ก็แม่งอีหยังก่อก็แม่งขี้หน้า
หน้าก็หลายที่หมดขั้น
ขี้หน้าจอตางุ้มเงี้ยงุ้มเงี้ย เป็นตาบ่แห้งเนาะบอก
มาดำหน้า
สิมาดำหน้าพอ
เอา หน้าห้าเป็นพ่อไปหรอ
บ่อีไงเขาเจ้าโลกาเลยมันอะไร
ฮะ
เพื่อจะหาคนมาโลกาตั้งหากกับดำตั้งหาก
เพราะว่าก้าเฮา
ได้หัน ร้อย โอ้ยเรือนกระโคนออกมาหมดแล้วเนาะแม่มาใหญ่หมดแล้ว
ว่า
เจี๊ยบบ้านนาบ่
ถูกต้องเลยว่า ถูกต้องไปคือเก่า อันนี้เขาเกี่ยวแค่คนว่า คนที่ใจเย็นๆน่ะทำอะไรจะได้ดีหมดพี่โมดอกว่าพี่ไม่รีดำว่าพี่
แล้วอุตส่าห์มาซอยข่อย
เอาไว้หนีไว้ห่มก็จะเป็นย่างย่างเมียก็ไปย่างไป
ชั่วสิฮอดเถียงนาติ
อันน่ะมดที่ขึ้นไปห้อยไว้หั่นน่ะ ต้นนี้ยังอ่ะน่ะหั่นน่ะต้นกะเหล่าบ่ ก็เลยก็ไปเถียงนาหา
โอ้ยแอวเอ้ย
ปักก็ลง
ผักค้ำเอา
ข้าวง่วงง่วง แต่ฟังที่สัก
นี่ว่าเออ เอาข้ามมาตัวปลาเนาะ
เราไปบ้านเขาเนี่ย
บ้านเขา
บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง พ่อดำอยู่จ้ะ รถปั้นน่ะรถตึง
คันมันลมเดี๋ยวมันเฮ็ดจังไดเอากระปู มันก็เหยียบเอาเลยบ่
พอถูกเป็นกระซ้ำแต่ซ้ำขนาดมึงอย่างนี้คนของเงินกูเลย
แม่เยี่ยว แม่เยี่ยวแม่เอียนเฮ็ดจังซี่ล่ะ ว่าหัน
ตาไม่นอนพอเป็นเรื่อง
โอ้บ่มีแต่น้ำตาไหลใช่ไหม ควบกราบควบกราบ
ที่ยังดำไม่ได้ที่ไหน
เงินไปบ่พอสิเพิ่นก็ได้เพิ่ม5 บาท เพิ่นเสีย5 บาท
มันทอมา
ให้สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยให้สุดท้ายแล้ว ให้สุดท้ายให้สุดท้าย
มือแรกจะได้ ผู้ใดอยากกินเหล้ายกมือขึ้น มืออื่นมาจะสิเป็นลักษณะใด
เนี่ย
ดำหน้ามือแรก
สภาพร่างกายจะคอ
รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้าคู่กัน อันนั้นรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่หก
ที่หกก็พอพุ่นนะ ที่หกก็พอพุ่น
คู่กัน อันนั้นรัชกาลที่
ไปจ้ะพี่น้องกลับบ้าน เรียบร้อยแล้วมื้ออื่นก็มาใหม่จ้ะพี่น้อง มันเก็บขึ้นจากนาหน้าเลยล่ะ กล่องหน้าคือมืดแต่เนาะเนาะกล่องหน้าเนาะ มาดำหน้าซอยไม่ป่าจ้ะพี่น้อง ป้าหมดขั้น ตายห่อนหลายห่อนหลายห่อนหลาย